นี่ได้เข้าอันไหนคะนี่ค่ะทุกคนเราเข้าที่ไหนเย้้าที่ไหาพื้นเลยทุกคนเราถายคลิปใหอยู่ ที่วิวทะเลเอาป่ะเอาป่ะซีนีเรามานอนที่วิวทะเลกันมานอนเร็วไอ้ยิ่งถ่ายถ่ายเหมือนเราถ่ายเหมือนเราเรียนโรงเรียนอยู่ไหมแล้วราเพลงประเทศไทยรู้ปะนะี้เสียใจเรามาเอ้าประเทศไทยรวมเราอ้เ้า แล้วนะคะแล้วมีแมวไอแมวมงก้าเข้ามามทุกคนเราไม่ได้ด่าทุกคนนะเราด่าแมวเราทุก <c oughs> คนมีคนด่าทุกคนด้วยนะคะและนี่คือแมวที่เราลักไปนี่นะคะอาเมื่อกี้ถ่ายขั้นตอนนะคะเราถ่ายไปหลายขั้นตอนแล้วนะคะแต่ว่าเรากดเริ่มไม่ได้นะคะเพราะว่า มันมันเครื่องค้างนะคะเราก็เลยมานี่นกดนะคะถ้ามีเอาเอาให้เขาดูแมวเรานี่คะ่ะเ,เดี๋ยวที่ถ่ายเดินน่เดี๋ยวแป๊บนนะแม่ย,ยังไม่รู้ใช่ไหมแม่สรุปใครซื้อชุดเอียมา มาเลมาดูกัโนะะีะนีะมาค่ะเลยนะคะมานะคะรับ ใส,สดลอแหวไปกับเขารากลับกับหูท,ทุกวันดินม่ด้อยู่กับทเพงแลว,วชิงล่าจง่ายไหมจะม่ลอยอย่างนี้ก็แค่พายมาแท้ใส,สดอวกยิบไปกับเขารกลับกับูท,ทุกวัน